สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอโมดูลต่ำตัดอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวกรณีที่พิเศษ เพราะว่ามันคงหาได้ไม่ง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นโมดูล ต่ำตัด ที่ เช็คโวลต์ด้วย XHM 609 เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตัวนี้คุณสมบัติก็คือใช้ได้ 12 24 36 โวลต์นะครับ เกินกว่านี้ก็ไม่ได้แล้ว ต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นระบบที่สูงขึ้นไป ภายในตัวนี้นะครับ ข้างล่างนี้นี่เป็นกล่องเปล่าของอินเวอร์เตอร์ 1,500 วัตต์นะครับของยี่ห้อนี้นะครับ แต่ข้างในเนี่ยผมวาง solid state ลงไปแล้วพร้อมกับพัดลมตัวนี้นะครับ พัดลมตัวนี้ ข้อดีตรงนี้ก็คือว่ากล่องเปล่าของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มีพัดลม 24 โวลต์อยู่แล้วนะครับ แล้วมีระบบของการรับแบตบวกแบตลบถูกไหมนะครับ ให้เรียบร้อย คราวนี้มาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่ให้มามีอะไรบ้าง 1 ครับ ชุดโมดูลต่ำตัดตัวนี้นะครับ ประกอบไปด้วย XHM 609 แล้วก็ภายในนี้เป็น solid state นะครับ ที่ รับได้ 0 ถึง 32 โวลต์นะครับ แล้วก็จ่ายออกได้ แต่ตัวนี้เป็นตัด AC นะครับ ตัวนี้ตัด AC ผู้ใช้ที่เคยใช้อินเวอร์เตอร์แล้วก็มีความกังวลว่าถ้าตัด DC แล้ว เหมือนไฟมันขาดไปเฉยๆ เรารู้สึกว่ากลัวอินเวอร์เตอร์เราจะเสียหาย นี่ครับแก้ปัญหาด้วยวิธีการนี้ ตัวนี้ตัด AC หมายความว่า ถ้า แบตเตอรี่เหลือ ไม่พอเหมาะ ก็ตัดแต่ตัดการจ่ายไฟ AC ของอินเวอร์เตอร์ไป ขณะที่อินเวอร์เตอร์ยัง standby อยู่ เมื่อแบตเตอรี่มีโวลต์ที่เหมาะสม ก็สั่งให้จ่าย AC ต่อไป ดังนั้นเราก็จะมีข้อดีคือเราไม่ต้อง วิ่งขึ้นวิ่งลงเดินไปปิดเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าเราตัด DC ก็ไม่มีการปิดเปิดเลย แต่เรากลัวอินเวอร์เตอร์เสียหาย แต่ถ้าเกิดเรา ปิดเปิดอินเวอร์เตอร์ด้วยตัวเอง มันก็เหนื่อยครับอันนี้เอา auto ไปเลยตัดเฉพาะ AC นะครับนี่ คราวนี้เรามาดูนะครับว่า ตัวนี้ ภายในมี solid state พร้อมกับระบบที่เราจูนไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็พัดลมเป่าระบายความร้อนตลอดเวลานะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ลบ ตัวนี้แบตเตอรี่บวกจ่ายเข้าไป ส่วนตัวนี้นะครับ สายที่ให้มานะครับ นี่เป็นสายแบตเตอรี่ดำแดงนะครับ ก็ต่อเข้ากับขั้วบวกขั้วลบ อันนี้ให้ไปด้วย ส่วนนี้เป็นสาย AC นะครับ สายเส้นนี้เนี่ยให้ไปรับจากอินเวอร์เตอร์มานะครับ แล้วก็มาต่อเข้าช่วงนี้ หมายความว่าตัวนี้ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับอย่าเข้าใจผิด อันนี้เป็นโมดูลต่ำตัดที่เรา modify ขึ้นมาใหม่ ก็อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ที่เราใช้อยู่เป็นปกติแล้วก็ รับไฟจากตรงนี้ นะครับ เพื่อที่จะ เอาไปจ่ายให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านก็คือ AC 220 นะครับ AC out ของอินเวอร์เตอร์ใช่ไหม เราก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ต่อจาก AC out ของอินเวอร์เตอร์เนี่ยมาเข้าที่ต่ำตัดตัวนี้ก่อนนะครับนี่ต่ออย่างนี้ง่ายสบายครับไม่ต้องวุ่นวาย ต่อต่ำตัดมานี่หมายความว่า เมื่ออินเวอร์เตอร์จ่ายไฟเข้ามาก็มาให้กับ ต่ำตัดก่อนนะครับ แต่ส่วนฝั่ง DC ของอินเวอร์เตอร์ นะครับ ก็จ่ายต่อเข้าแบตเตอรี่ตามปกตินะครับ อินเวอร์เตอร์ทำงานก็จะส่งไฟเข้ามานี้ก่อน ตัวนี้ครับ ตัวนี้ AC out AC out ตำแหน่งนี้คือไฟที่เราจะเอาไปใช้ นะครับ เราก็เอาไปใช้จากตรงนี้ เราไปใช้จากตรงนี้นะครับ AC out ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟตัวนี้ไปใช้ นะครับ นี่เดี๋ยวทดสอบไปดูอย่างนี้ ครับ วันนี้เรามาทดสอบ ระบบ ต่ำตัดเต็มต่อสำหรับ AC ตัด AC นะครับ ชุดนี้สำเร็จรูปทำให้แล้ว ชุดนี้พิเศษนะครับ 2 ชุดนี้ 2 ตัวนี้นะครับ สีแดงนี่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ อันนี้เป็น modify sine wave 24 โวลต์ ส่วนตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์เหมือนกัน แต่ไม่ใช่นะครับ ในที่นี้เนี่ยเป็นกล่องเปล่าอินเวอร์เตอร์ โดยใช้ solid state solid state อยู่ข้างใน นะครับ อยู่ข้างใต้ภายในกล่องนี้ ทำไมถึงอยู่ในกล่อง เหตุผลเพราะว่า ตัวนี้เป็นโลหะ ที่ทำอินเวอร์เตอร์มา ทีนี้ เมื่อ solid state เป็นโลหะนะครับ เมื่อ solid state เป็นโลหะ นะครับ solid state ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ธรรมดาเนี่ย เราเป็นตัวนี้เลยครับ 24 ถึง 380 โวลต์ AC เราตัดไฟ AC ได้ถึง 380 โวลต์นะครับ solid state เนี่ย ด้านหลังนะครับ จะเป็นโลหะ ตรงนี้ผมทาซิลิโคนก่อน แล้วก็ยึดไปบน heat sink หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นโลหะเพื่อเป็นระบายความร้อนนะครับ ดังนั้นในเมื่อเป็นโลหะตรงนี้เราวางไว้บนเคสที่เป็นโลหะเช่นเดียวกัน นะครับดังนั้นเคสทั้งเคส อันนี้เรียกว่ากล่องนะครับ หรือว่าเรียกว่าเคส ดังนั้นเคสทั้งเคสเนี่ย เป็นโลหะหมดเลยครับนะครับ ดังนั้นการระบายความร้อนก็เหมือน heat sink ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็มีความโปร่งอยู่ข้างใน และมีพัดลมตรงนี้ พัดลมตรงนี้ผมให้มันดูดออก ดูดออกเพราะว่า หลักการไหลเวียนของอากาศก็จะเกิดจากการที่ว่า อากาศร้อนไหลเข้าไป อากาศ ไหลออกมา อากาศเย็นไหลเข้าไปแทนที่ ดังนั้นเราดูดออกมานะครับ ดูดไอร้อนออกมา อากาศเย็นรอบๆตัวของ body ตัวนี้เนี่ยก็จะลุมวิ่งเข้าหาตัวนี้ ต่อไปเราก็จะมาดูว่า ดูนะครับสิ่งที่เราจะได้รับไปเนี่ยนี่คือสายคู่นี้นะครับ เป็นสายแบตเตอรี่จากอินเวอร์เตอร์จริงๆเลยนะครับ ที่แถมไปด้วยนะครับ เอาไปแทนสายอินเวอร์เตอร์ตัวเดิมก็ได้ หรือว่าจะใช้ต่อไฟแบบนี้ก็ได้นะครับ เรามาดูกัน ตัวนี้เป็นโมดูล ต่ำตัดเต็มต่อนะครับ ซึ่งตั้งได้ตั้งแต่ระบบ 12 โวลต์ใช้ได้ ระบบ 24 โวลต์ใช้ได้ ระบบ 36 โวลต์ใช้ได้ แต่ถ้าจะสั่งแบบตัด 48 โวลต์หรือ 64 โวลต์ต้องสั่งใหม่นะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้รับ 48 โวลต์ซึ่งจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะเหมือนกันทุกอย่างยกเว้นแต่เปลี่ยนตัวโมดูลตัดตัวนี้ วิธีการ 1 แบตสายแบตที่คู่ให้ไปคู่นี้นะครับ เราก็ต่อจากแดงเข้าบวกดำเข้าลบ ไปต่อที่อินเวอร์เตอร์ตัวที่เราใช้งานอยู่ก็ได้บวกลบเหมือนเดิม หรือจะต่อเข้าแบตเตอรี่เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วสายคู่นี้เพียงแค่เอาไว้เช็คไฟเท่านั้นเองไม่ได้มีหน้าที่จ่ายไฟนะครับ ตัวรีเลย์เป็นตัวจ่ายไฟ นะครับ ต่อสายคู่หนึ่งไปแหล่งจ่ายไฟแบตเตอรี่ หรือ รับจากอินเวอร์เตอร์ตัวที่ใช้งานอยู่ อันดับที่2นะครับ สายไฟที่ จ่ายจากอินเวอร์เตอร์ออกมาเป็นไฟ AC ที่เราไปใช้นั้นเนี่ยเปลี่ยนใหม่ ส่งเข้ามาที่นี่นะครับ ส่งเข้ามาที่ตัวชุดต่ำตัดตัวนี้ ส่วนไฟ AC ที่ไปใช้ไฟ AC ที่ไปใช้ รับจากตรงนี้ครับ จาก AC out ของ ชุดต่ำตัดตัวนี้ อันนี้ผมเอาพัดลม เป็น AC นะครับ เป็นไฟ AC 220 โวลต์เนาะนะครับ 220 โวลต์ มาแทน อุปกรณ์ หรือมาแทนอุปกรณ์ที่ต่อจากอินเวอร์เตอร์แต่ไม่ใช่แล้วตอนนี้อินเวอร์เตอร์ปล่อยไฟ AC ออกมาเราเอามาเข้ากับตัวนี้ก่อน ตัวชุดต่ำตัดนี้ก่อน เสร็จแล้วไฟส่งออกเป็น AC จากชุดต่ำตัด ส่งไปอุปกรณ์ที่เราใช้งาน ง่ายๆแค่นี้นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บมาทดสอบกันตัวนี้เป็น 24 โวลต์ตอนนี้เราตั้ง 24 โวลต์ไว้ก่อนนะครับลองปล่อยไฟเข้ามาดูนะครับ จากแบตเตอรี่ ปล่อยไฟเข้าไป นะครับ ขณะนี้ไฟอยู่ที่ 6.9 นะครับ เดี๋ยวปิดอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้ 7.8 ตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่ระบบ 24 โวลต์นะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ต่ำตัดอยู่ที่ 20.00 19.9 จะตัดนะครับ จะต่อที่ 24.5 นะครับ โอเค ปล่อยไว้สักครู่ให้เขากลับมาที่เดิม แจ้งไฟปกติ 10.7 ผมปรับให้ถึง 20 กว่า 24.5 ขึ้นนะครับ 24.6.7.8 ประมาณนี้ก็คือเกิน 24.5 มานะครับ ตอนนี้ ต่ำตัดทำงานแล้วนะครับทำงานแล้วนะครับ คือตัดชุดที่ตัด AC นะครับก็เราเปิดอินเวอร์เตอร์ นะครับ พัดลมทำงานแล้วเนาะ ทีนี้ผมจะปรับให้ต่ำกว่า 20 เพื่อตัดเฉพาะ AC ที่อินเวอร์เตอร์จ่ายออกมานะครับ โดยที่พัดลมจะดับแต่ว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยยัง standby อยู่หมายความว่า บางท่านกลัวที่ใช้ตัด DC เหมือนเราชักปลั๊กออกกลัวว่าอินเวอร์เตอร์จะเสียหายดังนั้นการตัดเฉพาะการปล่อย AC ไม่ให้ปล่อยออกมาเนี่ยก็จะทำให้อินเวอร์เตอร์ไม่ถูก กระชากไฟตัดไปตัดมานะครับเหมือนกับเราดึงปลั๊กออกอย่างนั้นเป็นต้นดังนั้นวิธีการนี้อินเวอร์เตอร์จะ standby อยู่นะครับลดนะครับตอนนี้เราลดแบตเตอรี่ให้เหลือต่ำกว่า 20 นะครับ 19.9 ครับ ต่ำตัดอยู่ที่ 20 ตัดแล้วครับแต่อินเวอร์เตอร์ยัง standby อยู่ไม่มีการกระชากนะครับเพียงแต่ตัดการจ่ายไฟ AC ไม่ให้จ่ายให้อุปกรณ์ดังนั้น เราก็ไม่ต้องขึ้นไปปิดเปิดอินเวอร์เตอร์ ในทางกลับกันพอไฟมาใหม่นะครับพอแบตเตอรี่ขึ้นมาใหม่นะครับตอนนี้ 20.1 เนาะยังไม่ต่อนะครับแบตเตอรี่จะต่อที่ 20.5 ไปแล้ว เอ้ย 24.5 ไปแล้วครับขออภัย แบตเตอรี่จะต่อที่ 24.5 ไปแล้ว นะครับ 24.6.7.8 ก็จะปล่อยให้ไฟ AC เนี่ยทำงานต่อ นะครับก็จะปล่อยให้ไฟ AC ทำงานต่อก็คือจ่ายไฟ AC อีกทีนะครับ ตอนนี้ต่ำกว่า 20 นะครับ ตัด AC เฉยๆ อันนี้เป็นระบบ 24 นะครับแต่ตรงนี้ผมบอกว่า ถ้าอินเวอร์เตอร์เป็น 12 โวลต์ก็ได้ 36 โวลต์ก็ได้คราวนี้มาดูกันนะครับ มาดูกันอย่างนี้ผมเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟเป็นไฟบ้านแทนนะครับแทนอินเวอร์เตอร์เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ 24 โวลต์ใช้ได้แค่ 24 เท่านั้นผมจะลอง 12 โวลต์กับ 36 โวลต์ให้ดูนะครับก็เปลี่ยนใหม่ เอาแหล่งจ่ายไฟเนี่ยที่อินเวอร์เตอร์จ่าย AC ออกมาผมเปลี่ยนไปรับไฟที่เป็นไฟบ้านแทนนะครับจะได้ใช้ได้ทุกระบบ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนต่ำตัดเนี่ยมาเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับโดยจะตั้งต่ำตัดไว้ที่ 10 แล้วกันนะครับ ตั้งไว้ที่ 10ตั้งไว้ที่ 10นะครับตัด ต่ำกว่า 10ตัดนะครับ ขออนุญาตลดไฟก่อน นะครับ เอาใหม่นะครับ ตอนนี้เราตั้งว่าถ้าต่ำกว่า 10 ให้ตัด 12.5 ให้ทำงาน นะครับ 12.5 ให้ทำงาน ในระบบ 12 โวลต์ก็ตั้งประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ไฟมาอยู่ที่ 9.8 ผมเร่งไปที่ 12.6 นะครับ ตัดแล้วครับ ต่อแล้วครับ คือต่อก็เหมือนกับว่าอินเวอร์เตอร์ 12 โวลต์เนี่ย พอแบตมา 12.5 ขึ้นไป 12.6 ปุ๊บ ก็จะจ่าย AC นั่นเองนะครับ ลดมาเหลือ 10 ต่ำกว่า 10 นะครับ ตัด AC ครับ แต่อินเวอร์เตอร์ก็ยัง standby อยู่นั่นเอง